กรุ๊งกริ๊งรังสิมาผู้ประกาศข่าวเผยนิติบุคคล เตรียมคำขอโทษหลังจับกลุ่มนินทา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนสนใจ และพูดถึงกันอย่างมาก จากกรณีที่ผู้ประกาศสาว ช่อง 34 อมรินทร์ทีวีกรุ๊งกริ๊ง รังสิมาสริงคานมิตรประสบเหตุการณ์นิติบุคคลในคอนโดมิเนียมลืมวางสายก่อน จะจับกลุ่มนินทาแบบได้ยินเต็มสองหูว่ามีสามีมาหาทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องจริงจนต้องมีการขอพูดคุย เพื่อทำความเข้าใจกันล่าสุดกรุ๊งกริ๊ง รังสิมาได้เผยความคืบหน้าเรื่องนี้ โดยระบุว่าหลายคนถามมาเยอะมากว่ากริ๊งดำเนินการยังไง ต่อมาค่ะอัปเดตเรื่องนี้กันหลังจากที่เมื่อวานมีการนัดหมายเพื่อพูดคุย 13.00 น.กริ๊งลงไปตามเวลานัดหมาย แต่ได้รับคำตอบว่าผู้จัดการและพนักงานคนนั้น ออกไปทำธุระหึ่มตอนนี้หัวอุ่นๆ ขึ้นมานิดหนึ่งยังไม่ถึงกับร้อนกริ๊งรู้สึกว่าพวกคุณไม่ให้ความสำคัญในเวลานัดหมายเพื่อมาเคลียร์ปัญหา และขอโทษจากใจจริงแบบที่คุณบอกไว้เลยกลับขึ้นมาสงบสติอารมณ์ก่อนจะพิมพ์ข้อความไปหาว่า หลังจากวันนี้กริ๊งจะไม่คุยเองแล้ว หลังจากนั้น 6 นาทีทุกคนกลับมาพอดีค่ะเธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจร้องเพลงสักท่อนหนึ่งไปค่ะกริ๊งลงไปเคลียร์ทุกเรื่องทั้งเรื่องที่เข้าใจผิดคำพูดไม่น่ารัก และการย้ำให้เคารพทุกคนทุกอาชีพอย่างเท่าเทียม พนักงาน 3 คนผู้จัดการ 1 คนไหว้สวยทุกคนค่ะกริ๊งรับคำขอโทษจากใจจริงสิ่งที่กริ๊งต้องการให้ขอโทษอย่างเป็นทางการทางนิติบุคคล ต้องเขียนคำขอโทษขึ้นมาอธิบายพฤติกรรมการนินทาลูกบ้านพูดถึงในเรื่อง ไม่เป็นความจริงอย่างคะนองปากในห้องนิติจริง หลังจากนี้จะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วส่งให้กริ๊งตรวจสอบข้อความก่อนค่อยส่งต่อให้ลูกบ้าน ทุกห้องในคอนโดแห่งนี้ เพราะกริ๊งได้ยินการพูดถึงลูกบ้านห้องอื่น ด้วยลูกบ้านทุกคนต้องได้รับคำขอโทษนี้ค่ะวันนี้ เลยทวงถามไปว่าเขียนคำขอโทษถึงไหนแล้ว ก็ได้ความว่ากำลังเขียนกันอยู่ก็ให้เวลาค่ะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและกระทบความรู้สึกไม่น้อยสุดท้ายแล้วข้อความขอโทษนั้นจะกลั่นออกมาจากใจได้มากแค่ไหนกริ๊งเองก็รออ่านเช่นกันค่ะหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งบรรทัดฐานของการทำงานนิติบุคคล เพื่อลูกบ้านทุกคนนะคะ เอาจริงงงโกรธที่สุดคือเรียกเพื่อนที่มาหาว่าสามี5555 ตอนนี้หลายเว็บที่ลงข่าว น่าจะทำให้ผู้ชายวิ่งหนีหมดโลบคโสดไปอีกยาวๆ สามียังไม่มีคำขอโทษดีๆ ก็เช่นกัน คอนโดแห่งหนึ่งย่านปิ่นเกล้า เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews